ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Genshin Impact นี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องเราที่ได้ลงเกี่ยวกับเกม Genshin Impact นะ ก็มาในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มหาตัวละคร Arlecchino นะครับที่ได้ทำการอัปเดตมาใน patch 4.6 มาดูกันว่าตัวละคร Arlecchino ที่ใครหลายๆ คนรอคอยกันเนี่ย ถ้าเราต้องการได้ตัวละคร C2 R1 มันจะหมดอยู่ที่เท่าไหร่นะ C2 เนี่ยก็คือตัวละครซ้ำนะครับผม 2 ดาวนะ ส่วน R1 เนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวขัด 1 นั่นเองนะครับ ก็ตั๋วที่ผมได้เตรียมมาไว้เนี่ยตอนนี้ผมจะมีอยู่ทั้งหมด 142 ตั๋ว กับเพชรเติมที่ผมได้เติมเอาไว้ที่ 24,000 เพชรนะครับ ก็ตีไปประมาณ 7,700 7,800 บาทนะ ก็ไม่น่าจะเพียงพอนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอคอยทำการเติมเพิ่มแล้วกัน ส่วนถ้าต้องการเติมเกม Genshin Impact แบบถูกกว่าเติมเองเนี่ยสามารถเติมผ่านร้าน Elasticshop ด้วยนะแชทไลน์หรือว่าแชทผ่านเพจไปคุยก็ได้นะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอันดับ 10 ด้วยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันที่ตู้ตัวละครก่อนนะครับ เพราะตู้ตัวละครเนี่ยเราไม่สามารถคำนวณได้ว่าเราต้องหมดเท่าไหร่ถึงจะได้ C2 นะ แต่ว่าตู้อาวุธเนี่ยเราสามารถคำนวณได้นะครับ เพราะว่าตู้อาวุธเนี่ยมันจะมีการันตีอยู่แล้วนะครับผมที่ 3 ครั้งนะ ก็ 80คูณ3ก็จะอยู่ที่ 240 เมตร แล้วก็จะได้อาวุธการันตีอย่างแน่นอน แต่ว่าตัวละครนี่สิครับผมมันก็จะมีการหลุด rate บ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก่อนสุ่ม ผมมีการันตีตู้ตัวละครอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกตัวละครอย่างเคอร์ฉิงไป ก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่านะครับผมกับการันตีแรกที่ผมมีอยู่ว่ามันจะออกลึกหรือเปล่านะ ก็เริ่มเลยครับ เปิดมาเป็นม่วงตรงนี้ก็ข้ามไปเลยนะ ไม่ต้องดูให้เสียเวลาได้มาเป็นธนูนะ ธนูรี skill ด้วย ไปต่อกันครับ รอบที่ 20 ข้ามเลยครับผมม่วงแบบนี้นะ ได้ตัวละครอย่างเซียงหลิงมาซึ่งเซียงหลิงผมเนี่ยก็ C6 ไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปกันต่อครับ รอบที่ 30 ยังไงดูแล้วน่าจะลึกแน่นอนนะ แล้วก็เซียงหลิงมาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เฟมิเนตมาอีกตัวหนึ่งก็ดีนะครับเฟมิเนตผมยังไม่ C6 เลยนะ ไปต่อครับ รอบที่ 40 ยังคงม่วงอยู่นะ ได้มาเป็นเซียงหลิงอีกแล้วนะ ไปต่อรอบที่ 50 นะครับ มีการันตีแล้วมันชอบลึกทุกทีเลย ข้ามไปครับ ได้มาเป็นลินเน็ตนะครับผมลินเน็ตหรือลินนีนะ น่าจะลินเน็ตนะครับ พี่เขาชื่อลินนีนะ ที่เป็นตัวละคร 5 ดาว ไปกันต่อครับผมรอบที่ 60 ยังไม่ทองนะ ดูแล้วน่าจะ 70 up แน่นอน ก็ไปครับผมรอบที่ 70 ยังอีกเหรอ โอเค 70 ก็ยังไม่ทองนะครับ เรียกว่าลึกมากๆ พอมีการันตีแล้วลึกแบบนี้ทุกที่ ไปรอบที่ 80 กันครับ ยังไงก็ต้องทองนั่นแหละ ตรงนี้มาลุ้นกันว่าจะทองกี่ครั้งนะครับผมกี่ตัวนะ ผมยังไม่เคยได้แบบ 2 ทองที่เป็นตู้ limited ออกมาติดกันใน 10 roll เลยนะครับ ดูแล้วคลิปนี้ก็น่าจะคงไม่ได้นะ
I am the knave.
ได้แน่นอนไม่ต้องลุ้นอยู่แล้วนะครับผมและก็ได้มาตัวเดียวก็ไปกันต่อนะครับกับอีก60 เม็ดที่เหลือเป้าหมายของเราคือ C2 นะ10 ใบแรกก็ยังไม่มานะครับ อยากมีประสบการณ์แบบสุ่มประมาณ20 ครั้งแล้วออกทองมากๆเลยนะครับ20 ก็ยังไม่มานะ ไปกันต่อครับผม30 ก็ยังคงม่วงอยู่ มีหลุดเลทด้วยตัวละครเฮโซมาด้วย ไปต่อครับ ยังอีกนะครับผมรอบที่50นะ ไปครับผมอันนี้น่าจะรอบที่50หรือเปล่าถ้าผมนับไม่ผิดเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับตอนนี้ออกทองมาได้ไวเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งดีกับผมนะตัวเหลือ10ใบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราคอยไปแลกกัน ดูแล้ว C2 น่าจะอยู่ไกลพอสมควรนะก็แลกมาครับ ไปต่อครับ อันนี้รอบที่70นะ ข้ามไปครับผม ลึกตลอดเลยนะ และถ้าออกทองมาก็อย่าหลุดแล้วกันนะครับมาดูการหลุดไหม ทองแล้วนะ ลึกไม่ว่าแต่ลึกแล้วอย่าหลุดแล้วกัน ลุ้นกันครับเซียงหลิงมาอีกแล้วนะ ยังไงโอเคไม่หลุดนะครับ C1 แล้วนะสวยมากครับมีซ้ำหรือเปล่า โอเคไม่มีซ้ำนะครับไปกันต่อนะต้องการแค่1ตัวละครเท่านั้นตรงนี้เดี๋ยวทำการแลกมาก่อนแล้วกันนะครับขอแลกมาสัก 14,400 เพชรแล้วกันนะเป็นเลขที่สวยดีนะครับก็ไปต่อครับผม รอบที่10นะ20ครับ อย่างนะอยากได้ทองแบบช่วงประมาณ 30-40 มากเลยไม่รู้คลิปนี้จะให้ผมได้หรือเปล่าไปต่อครับ รอบที่30ยังไงยังไม่มาใช่ไหม ลึกได้นะครับแต่ถ้าลึกแล้วไม่หลุดเนี่ยผมก็รับได้นะ โอเคยังคงม่วงต่อนะงั้นเราไม่นับแล้วรู้สึกว่านับทีไรมันจะลึกทุกทีเลย ยังไงยังคงม่วงอีกแล้วนะ ดูแล้ว2พี่น้องอย่างฟิมิเนตและก็ลิเนตเนี่ยน่าจะ C6 อย่างแน่นอนนะในคลิปนี้ ข้ามครับ มากันรัวๆเลย ไปต่อ จะให้เราเหลือลูกแก้วไว้สุ่มอันนี้บ้างไหมนะไว้สุ่มอาวุธอะครับ หวังว่าจะไม่หลุดแล้วกันไปต่อครับ โอเคมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ถ้าออกทองเป็นตัวละครอย่าง Arlecchino นี่คือจบเลยนะโอเคแล้วก็เรียบร้อยนะครับผม C2 แบบไม่หลุดเลยนะนับจากการันตีแล้วก็ตัวละครอีก2ตัวจะมีเบิ้ลหรือเปล่านี่มาลุ้นกันนะครับ ไม่น่าจะเบิ้ลนะ ดวงผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้เป็นการสุ่ม C2 ที่ดวงดีที่สุดแล้ว เพราะตอนไลเดนเนี่ยผมโดนไป 83 roll หลุด rate นะครับผมและการันตีเนี่ยก็โดนไปอีก 85 roll ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเกลือสุดๆเลยกว่าจะได้ไลเดน C2 มา ก็เดี๋ยวเรามาทำการแลกกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็แลกมาได้อีก24 roll นะ มาลุ้นกันที่ตู้อาวุธกันต่อนะครับ ก็ตู้อาวุธนี่แหละส่วนมากผมจะโดนการันตีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่า เปิดมา 10 ใบแรกเป็นม่วงนะครับ ได้มาเป็นธนูนะครับผมธนูฟาโวนะ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าธนูฟาโวผมมีเต็มคลังแล้วไปต่อรอบที่ 20 กัน ยังคงม่วงอยู่นะ ได้ดาบไททันมานะครับ เป็นดาบที่ดีมากเลยนะดาบอันนี้ ไปต่อครับ รอบที่ 30 โอเคได้เป็นสมุดที่แบบใช้งานไม่ได้เลยนะครับ สมุด4ดาวนี้นะ เรียกว่าเกลือสุดๆ ทองยังส่วนใหญ่ตัวอาวุธเนี่ยทองจะไม่ลึกมากนะครับ ประมาณ 60-70 ก็จะทองนะ เพราะมันจะการันตีอยู่ที่ 80 ไปต่อกันครับ ดูแล้วน่าจะได้เติมเพิ่มแน่ๆนะ ถ้าทองแรกมันหลุดเลส ข้ามไปครับผม อันนี้น่าจะ การันตี 70 แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ ส่วนใหญ่ 70 ก็จะทองแล้วสำหรับตู้อาวุธ โอเค ยังไม่ทองอีก ลึกไม่ว่าแต่อย่าหลุดแล้วกัน แล้วโดริมาจากไหนเนี่ย ไปครับผม อันนี้ต้องการันตีแล้วแหละ ลุ้นกันว่าจะได้อาวุธหรือเปล่า คือถ้าหลุดของลินนีมาเนี่ย ผมไม่มีตัวละครลินนีนะครับ บอกไว้ก่อน เอาไปใส่ตัวอื่นก็น่าจะไม่ได้ โอเค แล้วก็ได้ว่าเป็น Skyward Pride นะครับ ดาบ 5 ดาวอันนี้นะ ไม่รู้มาใส่ตัวไหนเหมือนกันนะครับ จะมีเบิ้ลไหมนะ ฟาโวนะครับ ไม่น่าจะมีเบิ้ลแล้วแหละ ก็การที่ผมได้เป็นอาวุธที่ไม่ใช่อาวุธ limited แล้วก็หลุด rate มาแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่ารอบต่อไปที่ออกทอง จะเป็นอาวุธระดับ limited แน่นอนนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นของลินนีนะครับ หรือว่าของท่านพ่อ เดี๋ยวเรามาทำการแลกกันต่อแล้วกันนะ ตรงนี้น่าจะสุ่มได้อีก10 roll นะครับ แล้วเราคอยไปทำการเติมเพิ่มกัน จัดไปครับ ทองเลยหรือเปล่า โอเค ไม่ทองงั้นก็ skip นะครับ นั่นมาเป็นดาบใหญ่อันนี้นะ เป็นดาบที่ค่อนข้างเท่มากๆเลย แล้วก็มาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ ผมก็ได้ไปทำการเติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ไปรอบที่ 20 กันครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะออกเลยไหม ยังม่วงอยู่นะ ก็ skip ไปเลย ได้ดาบใหญ่มาอีกแล้วนะครับ เพิ่งชมว่าเท่ก็มารัวๆเลยนะ ไปต่อรอบที่ 30 กัน ผมเติมเพิ่มมาเพียงแค่ 8,000 คริสตัลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะโชคดีไง แล้วมันก็โชคดีจริงด้วยนะครับผมมาเป็นทอง คือรอบนี้เนี่ยยังไงก็ได้เป็นอาวุธ limited อย่างแน่นอนนะครับ เพราะรอบแรกเราได้มาเป็น Skyward Pride เป็นที่เรียบร้อยนะ เหลือเพียงแค่ว่าเราจะได้เป็นธนูของลินนี่หรือว่าได้เป็นอาวุธของ Arlecchino นะครับ หรือว่าเจเล็กของเรานะ ตรงนี้ได้มาเป็นตัวละครอย่างเดียวหน้าด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะ ขอหอกเถอะ ถ้าไม่หอกน่าจะต้องได้เติมเพิ่มแน่ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ยังไงโอเคหอกสวยนะครับ จะมีอะไรเบิ้ลหรือเปล่าไม่มีเบิ้ลนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทั้งตัวละคร ได้อาวุธประจำตัว และก็ได้กลุ่มดาว C2 มาเป็นที่เรียบร้อย ถามว่าทำไมต้อง C2 ก็ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเกม Genshin Impact มาก่อนเนี่ย ตัวละครเกมนี้มันจะเก่งตอน C0 C2 แล้วก็ C6 นะครับ จะมีน้อยตัวละครที่จะเก่งตอน C1 นะ ส่วนใหญ่จะไปเก่งตอน C2 ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อาวุธประจำตัวของตัวละคร Arlecchino ถามว่าทำไมผมถึงสุ่มนะครับ เอาจริงๆเนี่ยต่อให้มันไม่มีการเปลี่ยนเป็นเคียวเนี่ยผมก็สุ่มอาวุธประจำตัวให้ตัวละครหลายๆตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันได้เรื่องแฟชั่นนั่นเองนะ แต่ว่าตัวละคร Arlecchino เนี่ยมันจะดีกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ ตรงที่มันจะมีการเปลี่ยนจากหอกเป็นเคียวนะ ซึ่งเป็นตัวแรกของเกมที่สามารถทำการเปลี่ยนรูปแบบอาวุธได้แบบนี้นะครับ เพราะงั้นยังไงผมก็ต้องจัดอยู่แล้วนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าว่าผมหมดไปเท่าไหร่ ก็เงินจริงๆที่ผมทำการเติมเนี่ยจะหมดไปที่ประมาณ 10,000นะครับ เติมแพ็คใหญ่ไป4แพ็คเติมผ่านร้านก็เลยจะถูกหน่อยนะ ก็ถ้าใครอยากเติมผ่านร้านแบบถูกๆแบบผมเนี่ย ก็ต้องเติมผ่านร้าน Elasticshop ได้เลยนะครับ ส่วน roll ที่เราเสียไปเนี่ยเริ่มกันที่ตัวละครก่อนเลยแล้วกันตัวละครเนี่ยผมไปนั่งนับดูแล้วนะครับเฉลี่ยนะครับ1ตัวละครเนี่ยผมจะเสียไปประมาณ 80 roll นะก็เท่ากับว่า 3 ตัวละครเนี่ยผมจะเสียไปที่ 240 roll โดยประมาณนะครับส่วนตัวอาวุธเนี่ยผมเสียไปที่ 100 roll พอดีเลยนะครับผมก็ไปนับดูแล้วนะ ก็รวมๆเนี่ยผมเสียไปทั้งหมด 340 roll ได้ตัวละครมาที่ C2 R1 นะ อันนี้ก็นับว่าโชคดีนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะต้องเสียอย่างน้อยๆประมาณ 450 roll ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ตัวละคร C2 แล้วก็อาวุธ R1 นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมดันไม่หลุด rate เลยนะครับ ซึ่งมันแปลกมากๆ เพราะเวลาผมสุ่มตัวละครในเกมนี้ทีไรเนี่ยผมจะหลุด rate ทุกทีเลยนะ เอาเนอะคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ